สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นมารูยาม่านะครับ เป็นรุ่น บี ซี สองศูนย์ ซี เอส ลานดึงเบานะฮะ เป็นแฮนด์เดี่ยว น้ำหนักเบา ยี่สิบ ซีซี สองจังหวะ เบาเลยแหละครับสำหรับใครที่มองหาเครื่องตัดหญ้าเอาไว้ตัดในพื้นที่แคบ พื้นที่แคบๆนะครับ มีพื้นที่จำกัดในการใช้งาน บางทีเอ่อเป็นแฮนด์เขาควายอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกว่าเกะกะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์เดี่ยวน้ำหนักเบาเลยลานดึงเบาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันหญ้าพันหัวเกียร์ติดมาจากญี่ปุ่นนะ ใบมีดนี่ไม่ได้แถมนะพี่ อันนี้มัน test ตัด ก็จะเป็นใบมีดใหม่ แล้วก็จะมีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ลานดึงเบา ตัวนี้เอา สามพัน นะครับ รวมส่ง เก็บปลายทาง สามพันสองร้อย อ่าเดี๋ยวลองดึงสตาร์ทดูฮะ ดึงลากออกเบาๆฮะนิดเดียว อ่า แม่บ้านผู้สูงวัยได้สบาย อ่า ลอง test ตัดดู นู่น ได้ไหม ไปตรงนู้นได้ไหม อ่า เนี่ยสบายสบายเบาๆ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ หญ้าไม่มีให้ตัด อ่า ครับสวิตช์ดับก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใครมองหาอยู่ราคาเบาๆ สามพัน รวมส่งครับ มารุยาม่า สวัสดีครับ